ชาวลัคนาราศีธนูสวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งที่ช่องเรียนดวงกับบรมครูโหร พัฒนาพัฒนศิริ โดยฉัตรลูกอาจารย์พัฒนานะคะ
คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ในจังหวะที่ดาวพระเกตุโคจรยกย้ายจากราศีเมษไปสถิตณราศีมีน ตั้งแต่วันที่ 5 มกราคม 2569 เวลา 0:46 น.และจะอยู่ถึงวันที่ 2 มีนาคม 2569 เวลา 14:46 น.ตีว่า 2 เดือนเลยล่ะค่ะ ดังนั้นเรามาดูกันว่าในจังหวะนี้ดาวพระเกตุจะส่งผลต่อท่านอย่างไรบ้าง
สำหรับชาวลัคนาราศีธนู ดาวพระเกตุโคจรยกย้ายเข้าสู่ราศีมีน ตรงกับเรือนพันธุค่ะ ในช่วงที่ดาวพระเกตุอยู่ในเรือนพันธุของท่าน ท่านจะมีความศรัทธา มีความเชื่อมั่นต่อญาติพี่น้องมากขึ้นค่ะ ท่านจะมองญาติผู้ใหญ่ในแง่ดี ให้ความเคารพนับถือ ความสัมพันธ์กับครอบครัวกับญาติพี่น้องจะแน่นแฟ้นมากขึ้น ท่านจะให้ความสำคัญกับพวกเขานะคะ แล้วก็รู้สึกผูกพันกับรากเหง้าของตนเองค่ะ หรือว่าบางท่านก็จะมีความเชื่อว่าบ้านของท่านมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่นะคะ มีผีบ้านผีเรือนที่ดูแลบ้านดูแลครอบครัวให้ท่านนะคะ หรือบางท่านก็ให้ความสำคัญกับการบูชาพระบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้าน มีการ จัดมุมเคารพบูชานะคะ หรือว่าทำพิธีกรรมทางศาสนาต่างๆ ซึ่งก็จะส่งผลนะคะ มีบทบาทสำคัญในชีวิตของท่านค่ะ นอกจากนี้บางท่านก็จะอยู่ติดบ้านนะคะ ไม่อยากจากบ้านไปไหนเลยในช่วงนี้ค่ะ คือถึงแม้ว่าจะต้องออกไปทำงานหรือว่าออกไปทำธุระที่อื่นๆนะคะ คือเมื่อเสร็จธุระแล้วท่านก็จะรีบกลับบ้านค่ะ คือท่านคิดว่าอยู่ที่ไหนก็ไม่สบายเท่ากับอยู่บ้านของตัวเอง บ้านคือที่ที่ท่านรู้สึกปลอดภัยรู้สึกผ่อนคลายที่สุดค่ะ นอกจากนี้นะคะ ท่านก็จะมีความคิดเกี่ยวกับเรื่องหลักทรัพย์ เรื่องทรัพย์สินต่างๆมากขึ้นนะคะ จะซื้อทองขายทองนะคะ หรือสนใจเรื่องบ้าน เรื่องที่ดิน เรื่องรถ เรื่องเรือ เรื่องสวนไร่นา อาคารสถานที่ต่างๆ หรือบางท่านก็ให้ความสำคัญกับการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ หรือว่าวางแผนเกี่ยวกับมรดกเกี่ยวกับทรัพย์สินของครอบครัว รวมถึงอาจจะมีการซื้อขายที่ดินบ้านหรือว่ายานพาหนะในช่วงนี้ค่ะ ดังนั้นในช่วงเวลานี้ก็ขอให้ท่านดูแลบ้านดูแลครอบครัวให้ดีนะคะ รักษาความสัมพันธ์กับญาติพี่น้อง ศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ต่างๆนะคะ ให้ความเคารพต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ที่บ้าน แล้วก็สร้างบรรยากาศที่ดีให้บ้านเป็นที่พักพิงที่อบอุ่นสำหรับทุกคนในครอบครัวค่ะ
และตอนนี้เรามาดูเรื่องดาวจรกระทบดาวตั้งรับเดิมนะคะ ในกรณีที่ท่านมีดาวตั้งรับอยู่ มาดูกันว่าเมื่อดาวพระเกตุจรมาจะส่งผลกับดาวตั้งรับอย่างไรบ้าง กรณีที่ท่านมีดาวอาทิตย์ตั้งรับ ดาวพระเกตุจรมาข้อดีก็คือท่านจะได้สัมผัสกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะแต่ข้อที่พึงระวังก็คือระวังของร้อน ฟืนไฟ อาจจะต้องตากแดดหรือว่าถูกของร้อนนะคะ รวมถึงสุขภาพไม่ดี โรคเก่ากำเริบ ข้าวของเสียหาย มีเหตุไม่ดีเกี่ยวกับบริวาร เกี่ยวกับลูก เกี่ยวกับภรรยา หรือว่าเหน็ดเหนื่อยจากการงาน จากการเดินทางมากขึ้น กรณีที่ท่านมีดาวจันทร์ตั้งรับ ดาวพระเกตุจรมาจะส่งผลในข้อดีก็คือ ท่านจะได้เข้าวัดเข้าวา ได้ใกล้ชิดกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่ข้อที่พึงระวังก็คืออาจจะมีเหตุทำให้ท่านวุ่นวุ่น ทำให้ยุ่งยุ่ง บางทีก็ทำอะไรเพลินไปจนทำให้ไม่ได้ทานอาหารตรงเวลานะคะ หรือบางท่านก็จะฝันถึงวิญญาณ หรือว่า อยู่คนเดียวมีความรู้สึกโดดเดี่ยว หรือบางทีก็ไปในที่เปลี่ยวๆทำให้รู้สึกวังเวงใจค่ะ กรณีที่ท่านมีดาวอังคารตั้งรับ ดาวพระเกตุจรมาข้อดีคือท่านจะมีลาภผลต่างๆ ได้พบเพื่อนฝูง ได้เดินทางไปยังที่ต่างๆ ได้ข่าวดี ได้สัมผัสกับของโบราณ ได้สัมผัสกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ กรณีที่ท่านมีดาวพุธตั้งรับ ดาวพระเกตุจรมาข้อดีก็คือท่านจะได้เดินทางไปยังที่ต่างถิ่นทำให้รู้สึก ตื่นตาตื่นใจนะคะ หรือบางท่านก็ได้เข้าวัดเข้าวาค่ะ แต่ข้อที่พึงระวังก็มีอยู่หลายข้อเหมือนกันนะคะ อย่างเช่นอาจจะหลงทางหรือ บางทีก็ อาจจะมีการติดอยู่ในลิฟต์นะคะ หรือว่าไปในที่ที่คดเคี้ยว หรือบางทีบางท่านนะคะ ก็ตื่นขึ้นมากลางดึกแล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะสภาพแวดล้อมนะคะ มันดูแปลกตาไปนะคะ หรือบางท่านก็หาของไม่พบค่ะ ต้องค้นต้องหาอยู่นานนะคะ หรือบางทีก็อยู่บ้านอยากจะทำกับข้าวปรากฏว่าแก๊สหมดหรือว่าไฟดับนะคะ นอกจากนี้ก็ต้องระวังสุขภาพรวมถึงบางท่านก็อาจจะได้เห็นสิ่งแปลกๆค่ะ กรณีที่ท่านมีดาวพฤหัสบดีตั้งรับ ดาวพระเกตุจรมาก็จะส่งผลให้มีข้อพึงระวังอย่างเช่น อาจจะมีความรู้สึกขุ่นเคืองใจ รู้สึกผิดหวัง หรือบางท่านก็จะรู้สึกยุ่งยุ่งวุ่นวุ่น ไม่ค่อยสบายเนื้อสบายตัว รู้สึกหงุดหงิด หรือบางทีก็อาจจะมีเหตุไม่ดีเกิดขึ้น ทำให้สุขภาพเสื่อมโทรม ผู้ใหญ่ให้โทษ มีเหตุให้ทะเลาะกับผู้ใหญ่กับลูกค้า บางท่านก็อาจจะมีปากเสียงกับคนใกล้ชิดนะคะ ในเรื่องการงานก็ให้ระวังการงานผิดพลาด โครงการไม่เป็นไปตามที่ตั้งใจไว้ หรือบางท่านก็มีเหตุให้เสียเงินเสียทองค่ะ กรณีที่ท่านมีดาวศุกร์ตั้งรับ ดาวพระเกตุจรมาจะส่งผลดี อย่างเช่น ท่านได้เดินทางไปยังที่ต่างๆ ได้ค้นพบสิ่งของบางอย่าง ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ได้รับความรู้ในสิ่งที่ไม่เคยรู้มาก่อน รวมถึงถ้าหากว่าท่านมีปัญหาอะไรที่ท่านก่อนหน้านี้คิดไม่ออกคิดไม่ตก ตอนนี้ท่านจะคิดได้นะคะ จะหาทางออกหาคำตอบของปัญหานั้นได้ แต่ข้อที่พึงระวังก็คือให้ระวังโรคผื่นคันค่ะ ในกรณีที่ท่านมีดาวเสาร์ตั้งรับ เมื่อดาวพระเกตุจรมาก็จะส่งผลในด้านดีค่ะ เช่นท่านได้พบมิตรสหายมากหน้าหลายตา มีเพื่อนเก่าๆ มีคนไปมาหาสู่ ได้ไปเจอคนเก่งๆ ได้ไปร่วมชุมนุมสังสรรค์ รื่นเริงสนุกสนานนะคะ อาจจะได้เดินทางไป พักผ่อน ได้ไปค้างต่างจังหวัด รวมถึงได้ลาภผลค่ะ กรณีที่ท่านมีพระราหูตั้งรับ เมื่อดาวพระเกตุจรมาก็จะส่งผลในด้านดี อย่างเช่น มีเพื่อนเก่าๆมาเยี่ยมนะคะ ได้พบคนที่จากไปนาน ได้ไปยังที่แปลกๆ ไปในที่ที่ไม่เคยไป แต่ท่านก็จะมีความรู้สึกคุ้นเคย ราวกับว่าเคยได้มาที่นี่แล้วในอดีตค่ะ ในกรณีที่ท่านมีดาวพระเกตุตั้งรับอยู่ เมื่อดาวพระเกตุจรมาในข้อดีนะคะ ท่านก็จะได้พบเพื่อนเก่าๆ ได้เห็นของแปลกๆ สัตว์แปลกๆ ได้ชมวัตถุโบราณ แต่ข้อพึงระวังก็คืออาจจะมีเรื่องยุ่งๆ แล้วก็ให้ระวังสุขภาพค่ะ บางท่านก็อาจจะโรคเก่ากำเริบค่ะ และในกรณีที่ท่านมีดาวมฤตยูตั้งรับ เมื่อดาวพระเกตุจรมาข้อดีก็คือท่านจะได้สัมผัสของโบราณนะคะ ได้ทำความสะอาดสิ่งศักดิ์สิทธิ์ บางท่านก็อาจจะได้ จับได้ดูเครื่องรางของขลัง หรือเข้าไปห้องเก็บของเก่าๆ โกดังเก่าๆ ได้ทำความสะอาดของเก่าๆ หรือบางท่านก็จะได้เห็นธรรมชาติที่ดูแปลกตาแปลกใจค่ะ แต่ข้อพึงระวังนะคะก็คือระวังการเดินทางไปยังที่เปลี่ยวๆ กลางค่ำกลางคืนนะคะ หรือบางทีก็อาจจะมี ลางสังหรณ์ต่างๆเข้ามาค่ะ นี่ก็เป็นผลกระทบของดาวพระเกตุจรที่มากระทบดาวตั้งรับเดิมทั้ง 10 ดวงนะคะ เราจะได้เตรียมตัวได้เหมาะสมสอดคล้องค่ะ ก่อนจากกันหากท่านต้องการดูดวงส่วนตัวแบบเจาะลึก ดูฤกษ์ยามสำหรับโอกาสสำคัญ หรือสนใจเรียนโหราศาสตร์ สามารถติดต่อฉัตรได้เลยนะคะ สุดท้ายนี้ฉัตรขอกราบอาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ได้โปรดอำนวยพระพรให้ท่านและครอบครัวมีความสุข สุขภาพแข็งแรง ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตั้งใจตลอดปี 2569 ค่ะ และพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบพระคุณสำหรับการกดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ สวัสดีค่ะ